แซ่บ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียครับเมื่อนี้คอยได้ยำสามแซ่บด้วยครับเด้อมาสู่พี่ๆน้องๆกินยำสามแซ่บของเรามีนะครับเบคอน กุ้ง ปลาหมึกครับ3อย่างพริกแดงเถือกพี่น้องเต็มอาญาอยู่รสชาติจัดจ้านนะครับเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อมแน่นอนครับ ผักเครื่องเคียงเขามี2สลัดนะครับ ผักสลัด2อย่าง สลัดยังพอเอิญนี่สลัดคอหรือสลัดยัง ก็มีแรดิชมีแตงกวานะครับเอาละครับมาแซ่บๆน้ำกันเลยครับ เดี๋ยวเด้อ ขอล้างคอกัน คำแรกนะครับขอ ชิมกุ้งเน้นๆก่อน นี่ครับพี่น้องเห็นบ้างเนี่ย กุ้ง แซ่บ เบคอน ปลาหมึกครับพี่น้อง แบบ แล้ว กินเม็ดเปลือกครับพี่น้องเน่า จับคือเก่า เขาไม่เห็น ขั้นตอนในการปรุงนะเด้อ รสชาติก็ตามใจเราพี่น้องนะ แซ่บ เผ็ด กินได้พี่น้องแซ่บคือเก่า โอ้ สวงเลย จัดพี่น้อง ลองไปเห็ดกินนะครับนะ แซ่บ กุ้งเด้งหวานหวาน และกุ้งหวาน ปลาหมึกก็กรอบกรอบ กรุบกรุบนี่ เบคอน จับ <coughs> จับแต่หน้า ตัวสุดท้ายครับ แซ่บ เปรี้ยวเค็มหวานแซ่บครับพี่น้อง กลมกล่อม เอาละครับมื้อนี้กะ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับซิมาแซ่บๆนั้นมาอยู่ลำลายพี่น้องครับ ทำมากะจอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ข่อยนี่นะครับผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย หรือว่าพี่เบียร์ครับ มื้อนี้ แซ่บ สมอยากพี่น้องไม่ได้กินโดนแล้วยำสามแซ่บก่อนสิไปกะคือเก่าพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับบ่เจ็บบ่จนแล้วก็มีเงินทองใส่หลายๆครับและที่สำคัญนะครับปลอดภัยจากโควิดนะครับได้พี่น้องเด้อ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากผู้ใหญ่บ้านรัสเซียครับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย